ตอนนี้กำลังออกที่พักครับท่านผู้ชมกำลังจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดเลยนะครับไปตีแก่งคูดคู้ครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอนครไทยอยู่นะครับผม มุ่งหน้าสู่แก่งคูดคู้ สองชั่วโมงสี่สิบนาทีนะจ๊ะเด็กๆ
สู้
ซึ่งเวลาตอนนี้เก้าโมงหกนาทีครับท่านผู้ชม ออกจาก ที่พักมานะครับ เมื่อคืนนอนสบายไหมมามี
นอนสบายหลับ
เพราะว่านั่งรถมาทั้งวันมันก็ คนนี้ก็ขนบืดบืดบืด
ใส่ลายใส่ลายใส่ลาย เองนั่นแหละ เออ
อำเภอด่านซ้ายอีกสี่สิบสี่กิโล ค่อยๆขับไปครับไม่รีบครับไม่รีบอีกสองชั่วโมงสี่สิบนาทีไปได้ ตอนนี้มาแวะอยู่ที่พระธาตุสี่สองลักครับอ่า อำเภอด่านซ้ายนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะ ไปไหว้พระธาตุกันนะครับผม ตอนนี้มาถึงที่อำเภอด่านซ้ายนะครับจังหวัดเลยแล้วครับผม อำเภอด่านซ้าย ทุกคนครับตอนนี้มาถึงจังหวัดเลยแล้วครับผมอยู่ในตัวจังหวัดนะครับ อีกแป๊บเดียวก็จะถึงเชียงคานนะครับ อ่าไปต่อไปต่ออีกแป๊บเดียว
ขับต่อไปอีกสามสิบเก้ากิโลเมตร
ตอนนี้มาแวะกินข้าวเที่ยงครับผมนี่มาแวะร้านลาบนะครับร้านลาบระหว่างทางนะครับขับรถมาก็เจอร้านลาบอ่าลองมาชิมลาบเมืองเลยนะครับ อ่า สั่งลาบดิบ แล้วก็ลาบซุก แล้วก็ หมูทอดกระเทียม ส้มตำปูปลาร้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาชิมลาบด้วยกันนะครับผมอ่าเติมพลังก่อนเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ เมนูครับเมนู โอ้ ในครัวกำลังทอดอะไรอย่างกับผมตุบตับตุบตับ ขออนุญาตแอบส่องในครัวหน่อยนะครับ ขอขออนุญาตหน่อยนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ได้ยินทอดอะไรอย่างโมตุบตับตุบตับ
ทอดใบมะกรูดค่ะ
อ๋อทอดใบมะกรูดโอ้โห อันนี้เมนูเนี่ยอันนี้
อ๋อต้มขี้เพี้ยค่ะ
ต้มขี้เพี้ย โอ้อยากชิมนั่นแหมเมนูหนึ่งอ่ะเอาอูเพี้ยแหมหนึ่งเมนู
ค่ะ
โอ้ ได้กินขี้เพี้ยแล้วน้ำลายไหลเลยครับ
ต้ม
อืม
ต้มใหม่ๆ
เข้มข้นนะครับโอ้ดูต้มเพี้ยครับต้มเพี้ย โอ้โห ไปไหนมาไหนมันต้องกินลาบไว้ก่อน <laughs> อันปุนต้มแซ่บก่ะ อันปุน
ต้ม
ต้มขม
เอ่อต้มขมแต่ยังไม่ปรุงค่ะ
อ๋อครับโอ
ปรุงเป็นถ้วย
้ อันนี้ยำลาบ
ลาบ
โอ้ยน้ำลายไหลแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปนั่งรอดีกว่าเดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มเย็นๆสักขวด นี่พักมาก่อนพักมาก่อนนี่มีแตงกวา อันนี้พักอะไรเอ่ย อันนี้ไม่เคยเห็น ลองชิม อืม เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวลองถามไอ้อันนี้พักกันอย่างไรครับ ชื่อ
ใบแมงแคงใช่ไหมเนี่ย
ลองชิม อืม อืม คล้ายๆแมงแคง ทางเหนือมะมีทางเหนือมะมี อืม แต่ว่าใบมันเหมือนใบจัน ก่อนจะกินลาบครับฆ่าเชื้อก่อนครับฆ่าเชื้อ ขับรถมาเหนื่อยๆได้น้ำเย็นๆสุดยอด กลับเข้ามาแล้วครับทุกคนนี่อันนี้ลาบนะครับลาบอูเพี้ยนะครับอันนี้เป็น ลาบซุกนะครับนี่ ลองชิมอูเพี้ย โอ้ ดูเข้มข้นเข้มข้น สดน้ำฮ้อนๆ เหมาะเหมาะเหมาะเข้าท่าอืม อืม นี่ มีกระเทียมมีพริกสดนะครับอืม อันนี้ น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว ชิมแจ่ว ขมได้ใจขมได้ใจ กินกับน้ำมะตูม อันนี้ทีเด็ด อืม จานใหญ่ขนาด ขอแหกำขอแหกำ ขม ชอบอันนี้ชอบอันนี้อืม เนื้อนุ่มเปื่อย อ่ะพี่ปามชิม พี่ปามชิมลาบ ลาบสุก อ้าวไป อืม อันนี้ก็อร่อยลองชิมไหม เนื้อมันเปื่อยดีเอาเนื้อตัว เออ
อันนั้นอันขาน้อย
นั่นแหละเอ็นเอ็นมานั่นแหละ อืม
ไป
ได้อยู่นะเนาะ โอ้โหปั้นอย่าปั้นเข้ารอ ไข่เจียวกำลังทำ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กินข้าวอิ่มขนาดครับทุกคน ตอนนี้กำลังจะออกจากร้านลาบนะครับ ร้านลาบที่ผมมาแวะนี่ชื่อร้านลาบครูน้อยนะครับ ร้านลาบครูน้อย เลยราชภัฏเลยมาประมาณ สามกิโลนะครับ อ่ะ ก็จะเจอ
มีรถมารถมา
พ่วง
ลงแล้วครับ นี่ตรงป้ายสนามกอล์ฟกำลังเอกนะครับ ร้านลาบขูน้อย กระตองขนาดครับท่านผู้ชม ต้มขม อุเพีย ลาบขม อ๋อ สุดยอด เอาลุยเดินทางกันต่อ จุดหมายปลายทางอยู่แก่งคูดคู้ ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับผมมาถึงแก่งคูดคู้แล้วครับอ่าเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศครับโอ้โหช่วงนี้น้ำหลากน้ำขึ้นเยอะเลยครับผม นี่เลยครับแก่งคูดคู้นะครับ เดินทางมาหลายชั่วโมงนะครับกว่าจะมาถึงนะครับโอ้โหบรรยากาศสวยงามครับท่านผู้ชม โอ้โห บริเวณด้านหน้านะครับก็คือแก่งคูดคู้นะครับ น้ำขึ้นเยอะครับน้ำขึ้นเยอะ ดูวิวช่วงสี่โมงเย็นนะครับวิวช่วงสี่โมงเย็นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับก็เป็นประเทศลาวแล้วครับฝั่งนู้น โอ้โห เอาเบ็ดมาตัวนะครับเอาเบ็ดมาตัวบอกว่าจะลงตั้งไหนเตื้อนะครับ เดี๋ยวจะลองไปสำรวจมุมนู้นนะครับเผื่อมีที่ลงเบ็ดนะครับ ก็ วันพรุ่งนี้เช้า จะมาลงเบ็ดแถวโน้น บอกว่าจะลงได้ก็ ถ้าลงมาได้ก็บ่เป็นอย่างครับ นี่ ร้านอาหารนะครับร้านค้าชุมชนนะครับก็อยู่ทางด้านนู้นนะครับ อันนี้รูปปั้นนะครับตาจึงดึง ที่หาบก้อนหินโดยไม้คานนะครับ นี่โอ้ยิงไปภูเขาไหนนะ ภูเขาฝั่งตรงข้ามนั้นก็ มาแก่งคูดคู้ครับของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือมะพร้าวแก้วนะครับมะพร้าวแก้ว อืม อันนี้เป็นเส้นขนมจีนนะครับห่อละยี่สิบบาท อืม ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้เท่าไหร่นะครับ
ห้าห่อร้อยจ้ะ
อันนี้ห้าห่อร้อยห้าห่อร้อย แต่ถ้า แบบนี้คือ กับ
เกรดบีจ้ะ
เกรด B เกรด A นะครับมีเป็นเกรด B เกรด A กล่องละร้อยนะครับกล่องละร้อย
อะไรคะ มะขามแช่
ลองชิมลองชิมอร่อย อืม
กล่องละร้อยหกกล่องห้าร้อย
นี่เลยเขากำลังทำใหม่ๆครับท่านผู้ชม นี่เนี่ย มะพร้าวแก้วโอ้กลิ่นหอม แล้วก็มีสินค้าชุมชนนะครับมีเสื้อผ้ามีหมวกกระเป๋ารองเท้านะครับเข็มขัด ขาย เสร็จแล้วบริเวณฝั่งริมน้ำนะครับก็เป็น ร้านอาหารนะครับร้านอาหารสองฝั่งเลย อืม ร้านอาหารของกลุ่มสตรีอาสาพัฒนานะครับเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ กุ้งเต้น ต้มปลานะครับ ตอนนี้มาถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินเชียงคานครับ ตอนนี้ก็แดดล่มลมตกนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับก็จะเป็นถนนคนเดินเชียงคาน โอ้โห นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะครับ นี่ โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี ริมโขงริมโขง โอ้โห บรรยากาศดีสุดๆครับท่านผู้ชม สุดยอด แสงยามเย็นครับ บรรยากาศถนนคนเดินเชียงคานครับผม เย็นนี้มาเดินเที่ยวถนนคนเดินครับ อ่า มีทั้ง ของกินนะครับเสื้อผ้านะครับ เดินบรรยากาศชิลๆครับยามเย็นครับผม อ่า เลย อ่ะพี่ปามาอะไรครับ แคนตาลูปแคนตาลูป บรรยากาศชิลๆอากาศก็เย็นสบายครับ เย็นนี้ <laughs> นี่มีกระเป๋าสวยๆครับกระเป๋าสวยๆ นี่ มีเสื้อผ้านะครับมีผ้าคลุมไหล่นะครับอ๋อ ราคาไม่แพงครับผ้าคลุมไหล่ ผืนละร้อยห้าสิบโอ้อย่างใหญ่อย่างใหญ่ นี่มีกางเกงใส่สวยๆสำหรับสุภาพสตรีนะครับ มีร้านเฝอครับมีร้านเฝอ โอ้โหน่านั่งบรรยากาศน่านั่งร้านเฝอ นี่มีหมูทอดข้าวเหนียวหมูทอดข้าวเหนียว แน่หมูทอดนมสดโอ้น่ากินน่ากินอันนี้หมูซีอิ๊วนะ ใช่ไหมฮะ หมูทอดเหมือนกัน อ๋อสีเหมือนหมูซีอิ๊วโอ้โหน่ากินครับท่านผู้ชม มีข้าวเหนียว เออปัญญาเอาไหมอ่ะถามปัญญาก่อน
ปัญญากินหมู
อันนี้อะไร เออ อ๋อของทอดมีไก่ทอด มีผลไม้ดอง มีน้ำปั่นมีลูกชิ้นโอ้โห ใครมาเที่ยวถนนคนเดินนะครับอือหือ โอ้โหดูน้ำจิ้มน้ำจิ้ม สีสันสวยมาก น่าจะแซ่บน่าดู น้ำจิ้มลูกชิ้น อืม อืม ปัญญาจะกินอะไรเนี่ย ปัญญากินอะไรคะ
ไม่รู้ชีส
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนั้นเป็นชีสสติ๊กค่ะ
อืม น่ากินน่ากิน เดินชมไปเรื่อยๆครับ
อันนี้อร่อย
ฮะอันนี้อร่อย อันนี้มันคือ
ไอติมกะทิแล้วก็มีแคนตาลูป
แคน ไอติมกะทิแคนตาลูปเออ นะโอ้เสื้อก็สวยนะเสื้อสวย อ่าชิมข้าวจี่อ่ะชิมข้าวจี่
หนึ่งไม้ไหม
โอ้โหสีสัน น่ากิน อ๋อข้าวจี่ข้าวจี่ โอ้ย ย่างร้อนๆเลย อืม อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา มียำนะครับ มีแซลมอน มีปู โอ้โห นี่ไง แซลมอน
ไอ้ปั้นมา
หลายไส้เลย <laughs> อันนี้โรตี โรตี โอ้โห
我看了哈，
<laughs>
我看住了哈，那孩子很像那个呃
อืม
ถ้าเธอจะกินอะไร
ทางนี้ก็น่ากิน โอ้
นี่มีนี่อีก
ทางนี้ก็น่ากิน กุ้งเสียบ อื้อหือ อันนี้ปูเสียบ เจอแต่ของน่ากินน่ากินครับท่านผู้ชม แต่ว่า มันมีท้องที่จะยัดใส่ลงไปทั้งหมดนะครับก็ขอเลือกของที่ อ่ามันน่ากินจริงๆไม่ได้กินนานนะครับ เดินต่อเดินต่อยังไม่หมดนะครับถึงนู่นโอ้ ยาวเลยยาวเลยนะครับ มีผ้าพื้นเมืองก็สวยๆครับผ้าพื้นเมืองนะครับ ราคาบ่แพงเลย หนึ่งห้าเก้านะครับหนึ่งห้าเก้าบางตัวก็ร้อยเดียวนะครับ เมี่ยงคำเมี่ยงคำ มีผ้าพื้นเมืองร้อยเก้าเก้านะครับ สวย พอเดินถนนคนเดินมาเหนื่อยๆเมื่อยๆนะครับก็มีร้านนวดครับมีร้านนวดนะครับนวดคลายเส้นนะครับอ่า โอเคเดี๋ยวขอเดินไปเรื่อยๆครับ ขอเดินไปเรื่อยๆซื้อของไปกินนะครับอ่า อันนี้ก็คือห้องพักของเรานะครับท่านผู้ชม ห้องพักที่ บ้านแก่งรีสอร์ทนะครับห้องกว้างขวางดีครับผมมีสองเตียงนะครับเป็นห้องใหญ่นะครับ คืนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับมีทีวีนะครับมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็มี ที่แขวนผ้านะครับ มีแอร์ มีพัดลมนะครับ ห้องน้ำแยกนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนี่ครับห้องนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนี่เลยมีน้ำอุ่นนะครับมีอ่างล้างหน้านะครับ กว้างขวางครับท่านผู้ชม แล้วก็ อีกห้องหนึ่งนะครับเป็นห้องส้วมนะครับเป็นห้องส้วม เปิดไฟก่อนนี่เป็นชักโครกนะครับห้องน้ำแยกกันนะครับนี่ ถ้าใครมาเป็นครอบครัวแบบผมนะครับก็ แนะนำ ใจห้องนี้เลยครับ อ่าอยู่มันจะอยู่ชั้นล่างนะครับมันจะอยู่ชั้นล่างสองเตียงกว้างขวาง นอนหลับสบายครับ นี่เลยเจ้าของก็ เจ้าของรีสอร์ทก็ใจดีนะครับ ใจดีโคตรโคตร โอเค สวัสดีตอนเช้าหน้าแก่งคูดคู้ครับท่านผู้ชม เช้านี้นะครับได้มาลองลงเบสแม่น้ำโขงนะครับ ลงไปสองคันครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อมักของลุงโอนะครับเป็นเหยื่อปลากดนะครับ อ่าบอกว่าจะได้ตั๋วหรือเปล่านะครับ ไหนๆก็มาเชียงคานทั้งทีนะครับ มาแก่งคูดคู้ทั้งทีครับ เอาเบ็ดมาตัวนะครับ ก็ ลองโยนลงน้ำดูครับผม จะได้ตั๋วบ่ได้ตั๋วก็บ่เป็นอย่างนะครับ ถือถือว่าได้มาลองนะครับ ได้มาบันทึกความทรงจำนะครับนาแก่งคูดคู้ครับ อ่า ไอโอมาทั้งทีก็ต้องมาตกปลาแม่น้ำโขงนะครับ ถ้าอันมันจะมาบ่ถึงครับท่านผู้ชม อากาศตอนเช้าๆครับ บ่ฮ้อนตะใดนะครับ ถึงว่า จะมีแดดมาแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งครับท่านผู้ชม นี่ บริเวณด้านหน้าผมก็คือแก่งคูดคู้นะครับ ลองโยนเบ็ดไปบริเวณข้างๆนี่นะครับ โยนบะไก่ตะลิงนะครับ เพราะว่าไปทางกลางนะครับ เดี๋ยวน้ำมันก็จะพัดไหลไปบ่ได้นะครับบูฮูจะพัดไปติดอะไรอย่างนะครับ อ่ะ ตั้งกล้องลองดูกันครับผม บ่ลองจะฮู้อันหยัง กินสักกำ นะ เริ่มมีอาการครับเบสเริ่มมีอาการ ลองลงเบ็ดไปได้เกือบชั่วโมงนะครับ ป่าดึงไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่ากดถ่ายบตันครับ แล้วก็ สรุปว่าได้แห้วครับผม <laughs> อย่างน้อยก็ได้มาลองแล้วครับนะแก่งคูดคู้ครับผม เดี๋ยวขอเก็บเบ็ดนะครับ แล้วก็เดินกลับไปที่พักนะครับ เก็บของเตรียมตัวกลับอำเภอฝางนะครับอ่า โอเคครับผม ขอบคุณครับ ได้แห้วได้แห้วแก่งคูดคู้ฝากไว้ก่อน มีโอกาสจะมาใหม่